Damage ทุกอย่างต้องไม่ขึ้นอยู่กับดวงฟิเลทูสนะครับออกมาทั้งหมด4เล่ม800 damage เฮ้ยโป้งแสบหน้าไปเลย ทาร่าอึดมากทาร่าอึดมาก อึดเหรอฮะ เรียบร้อยครับผมยิงปืนนัดเดียวได้ฮีโร่2ตัวครับสุภาษิตไทย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับเกมแห่งคอนเทนต์นะครับผมเดี๋ยวขอเลือกตัวละครไวโอเลตครับ
นายต้องชนะแน่นอน ฉันเชื่อมั่นในตัวนายนะ
200,000 เกมของผมวันนี้เราจะมาเล่นเซตไอเทมสีแดงเฟลิทูส4เล่มนะครับก่อนอื่นเลยเราไปดูพลัง skill Challenger ก่อนเลยนะครับผม Flicker ครับเอาไว้ช่วยเหลือตัวเองนะครับในยามคับขัน rune วันนี้ผมจะไม่พึ่งคิแม้แต่เปอร์เดียว damage ทุกอย่างต้องไม่ขึ้นอยู่กับดวงเข้าใจปะมันต้องขึ้นอยู่กับความสามารถดังนั้นผมจะเป็นพลังโจมตี 45 ความเร็วขึ้นที่ 10 นะครับผมก็คือไม่ใส่คิเลยไอเทมไม่ออกคิเช่นเดียวกันนะครับผม ไอเทมเนี่ยผมจะออกเป็นสีแดงทั้งแถบก็คือ War Boots นะครับความเร็วโจมตี 25% นะครับผม มุลามาสะพลังโจมตี 75% แล้ว cooldown 10 เปอร์แล้วเจาะเกาะอีก 40 แล้วที่เหลือผมจะเป็นฟิเลทูสทั้งหมดเลยฟิเลทูสนะครับเล่มละ200 damage นะครับออกมาทั้งหมด4เล่มเป็น800 damage หลังจากที่เป้าหมายเลือดต่ำกว่า 50% นะครับผมความสามารถของฟิเลทูสนะครับจะเพิ่ม damage ให้ผมอีก 30 เปอร์ มีใครจะทนทาน damage ได้บ้างไม่แนะนำให้ไปทำตามนะครับผมพลังแฝงเป็นอย่างนี้นะครับ damage pure เลยทั้งขวานทั้ง Curse of Death นะครับเน้นเป็น damage หมดวิธีการเล่นนะครับผมจะขึ้นเจาะเกาะมาก่อน เดินกลางครับไอ้แม็กมาเลี้ยงกูแม็กตรงกลางตรงกลางเดิน3นะครับอันนี้เป็นเกมคอนเทนต์นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับไม่แนะนำให้ออกตามนะครับ ทำมาเพื่อสนุกนะครับเมื่อวานผมฝันเอ๊ะอะไรแดงๆวะอ๋อ สงสัยวันนี้ต้องทำไอเทมสีแดงนะครับเฟลตูส4เล่มไปเลย บับมากังก้าโดนไปก่อนหนึ่งดอกครับ บนครับขึ้นบนด้วยกันครับเวทตัวเล็กก่อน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  เตะเวท ไปขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน เดี๋ยวทาร่านะครับ โดนไปก่อนเม็ดนึงเอาไอ้นี่ก่อนน้องนกก่อนน้องนกก่อน ไอ้นี่เดินหนีครับอเลเตอร์ไม่เห็นครับผมได้ฟรี ได้ฟรีมาตัวหนึ่งครับผมไม่ทัน กลับกลาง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 ผมจะเน้นรวยนะครับเพราะว่าไอเทมเฟรทูเนี่ยเป็นไอเทมที่แพงมากครับ ดังนั้นเราเลยต้องมีตังหาตังเก่งๆนะผมเอาติมมี่มา boost เงินนะครับ ต่อไปขึ้นบูธนะครับ เพื่อวิ่งเปลี่ยนเลนอย่างรวดเร็ว อาจจะเจอ support ข้างหน้าได้ครับ
Line 'em up.
เราไม่ไปกลางแล้วนะครับ จะต่อทาร่าเฮ้ยเจ้าจ้า ทาร่า support กันแล้วหลบไม่ได้นะครับ ย่า ถอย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 เลยถอยเลยเข้ากลาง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  แม็กเปิด map ซ้ายเปิด map ซ้ายแม็กเปิด map ซ้าย เออเออเออ ยังไหวผมยังไหว ด้านบนคลิปมาอีก เอาตรงเอาตัวอันนี้ไปก่อนเพิ่มเลือด รอด้วยครับน้องๆ ทันตัวเดียวว่ะน้องๆ เดินแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าไม่จนนะครับดูเงินอเลสเตอร์กับเงินผมได้ครับ เงินสูงปี๊ดนะครับเพราะว่าเราแท็กกันหมดนะครับเราหารกัน3นะครับ ไม่เบียดเบียนกลางนะครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ช่วยเลเตอร์ฟาร์มครับช่วยอะไรเตะฟาร์มครับ
I'll set the world ablaze.
ช่วยหน่อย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  เฮ้ยบ้องแสบหน้าไปเลยมึง จะยิงจะยิงจะยิงโอ้ปู้มา จะยิงจะยิงจะยิง ทาร่าอึดมากทาร่าอึดมาก อึดเหรอฮะอึดเหรอฮะโอ้ยป้ามีแต่กูไม่รู้เป็นไรน้อยใจจังเลย3 คิวเข้าไปแล้วครับ ช่างตีดาบผมนะครับได้ดาบครึ่งเล่มแล้วนะครับ จะเอาดาบ2เล่มนี้รวมเป็นดาบแดงนะครับแล้วความแรงผมจะมา
Turn the heat up.
ยิงมาหน่อยขอสกิดหน่อยหลบโจ๊กเกอร์หน่อย โอ้ยผมรอดไม่ได้นะครับ โอ้ยิงไม่เข้าเลยครับฝั่งนู้นมีเกาะเหล็กพิทักษ์ธรรม อึดเกินแม่เดี๋ยวรอฟิเลทูสก่อนรับรองแสบหน้าแน่ผมยิงเข้าแน่นอนเพราะว่าผมมีมุรามาสะนะครับผม ดาบฟิลิทูสของผมนะครับได้รับมาจากช่างตีเหล็กที่เก่งที่สุดของโลก ROV นะครับผมนี่ พกมา4เล่ม
This is going to be hot, hot, hot. Please die!
มันอยู่ข้างในครับมันอยู่ข้างในครับมันอยู่ข้างในครับ ไม่ทันนะครับไม่ทันวิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันเคลียร์คลิปบนเอารับเว็บบน เอาฝั่งนู้นเลี้ยวตกใจหมดผมก็งงเว้ย เล่นได้เล่นได้ โอเคตายครับตาย
Line 'em up.
ตอนนี้ได้ดาบ2เล่มแล้วครับดาบเล่มแรกใกล้ได้แล้ว มีเลือดหลังบ้านให้เก็บครับมังกรใหญ่มังกรใหญ่แม็กเปิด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 ย่าเปิดได้เอลเปิดได้เอล จ้า ลูปูมาครับลูปูมา ทำการช่วยเหลือลูปูหน่อยทำการช่วยเหลือลูปูหน่อยรีมิก ดันคลิกไปดันคลิกไป แต่ดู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  ดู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 กูเฮ้ยเฮ้ยมึงเนี่ยมันเหิมเกิมจริงๆสานิตวิ่งเขาบูเราครับเมื่อกี้ เราจะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเราตายได้ทุกเมื่อ โจ๊กเกอร์หรือซานิตเนี่ยหรือว่าฮาร่าวันเดอร์โดดเท่าเราเราตายทันทีเอะอะตายเลยนะครับ ดังนั้นไอเทมเซตนี้ต้องใช้ความสามารถสูงหน่อยเดินอย่างระมัดระวังนะครับยาเอลนะยาเอลยาเอลยาไม่มีนะครับนี่ต้องเก่งนิดนึงเพราะว่ายานี้เนี่ยเขาเรียกว่ายาสังหารนะครับ carry ตายมานักต่อนักแล้ว แต่ไม่ได้แดกผมหรอก ผมมากันดวง เดี๋ยวเราเอาเลสนิดนึงนะครับ กลางกลางแม็กแม็กเล่นกลางแม็ก โอ้ย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว กูแห้งแล้ว <laughs> เดินอย่างระมัดระวัง กูตายพุ่มแอลจริงๆด้วย ไม่เข้า เรียบร้อยครับผมยิงปืนนัดเดียวได้ฮีโร่2ตัวครับสุภาษิตไทย เฮ้ยโจ๊กเกอร์ผมอยู่โจ๊กเกอร์ไม่ได้นะครับ ผมโดนใครๆก็ตายทุกอย่างนะครับอาจจะตายอย่างเดียว ไม่เอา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 ถอยมาถอยมา ลิปโป้เทพเจ้าสงครามช่วยน้องด้วย ช่วยดูจุลโลกมันเหิมเกิม ยิงไม่โดนแม่งเอ้ยตีแว่นด่วน ช่วยด้วยช่วยด้วยดับแดง2เล่มแล้วรู้สึกก็ยิงไม่เข้า บับ ตันมา บับเรียบร้อยครับผม ถอยมาเฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้บอมกลางชิปเข้านะ กลับมารับกลางครับ ยิงทาร่าเจ็บมากครับผมยิงทาร่าเจ็บมากนะครับเซตนี้ ถอยมาถอยมาถอยมา จูโล่งตายแล้วครับมีโจ๊กเกอร์วิ่งเท้าอายุมานะ ถอยมาถอยมา ผมยังรอดนะครับแบกดาบแดง3เล่มแล้วนะครับ เหลืออีกเล่มหนึ่งแล้วนะครับความเก่งผมจะต้องงอกเงยแน่นอน Legendary มึงลุยนักรบมือขวาของข้า ลิปโป้เดี๋ยวจะเอามาเซ็กเทาไปให้ สวยดีมากเก็บ4ครับผม ออกมา3เล่มยังไม่แรงเลยของเขาไม่ออกสักเล่มวิ่งมาตียูตะละลาออกไปเรียบร้อยกูล่วงอยากได้เลสอยากเคลียร์บนอยากเคลียร์ล่างเอาไงดีว่าเอาเลสก่อนแล้วกันแล้วก็เคลียร์ล่างนะครับแล้วค่อยไปช่วยเพื่อน เราต้องเอามังกรครับ เราต้องเอามังกรครับเราเสียเทพเจ้าสงครามลูปูไปแล้วนะครับฝั่งนู้นมี Dark Slayer เฮ้ยอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู โห เป็นไงเป็นไง ขยันบวกบวกเก่งเห็นกูอยู่ตรงนั้นหรือยังไง พวกผมตายอยู่จะดันสูงกันทำไม กูก็งง นี่แหละนี่แหละเป็นไงเหลือเทพเจ้าสงครามลูปูไม่มีทางกันได้แน่นอนครับผมเพราะว่า จูโล่งคนเดียวก็หืดขึ้นคอแล้วครับแถมมีโจ๊กเกอร์แล้วก็มีตัดฮิวอย่างมากังก้าอยู่นะครับผมลูโป้เลยตัดสินใจนะครับช้าไปครับป้อมแตกเฮ้ย <laughs> ดาบแดงสี่เล่มของพี่ แล้วที่เหลือผมจะเป็นฟิเลทูทั้งหมดเลยฟิเลทูนะครับเล่มละ200 damage นะครับออกมาทั้งหมด4เล่มเป็น800 damage ไม่ทันได้ออก เพื่อนบอกอยากจะบวก โอ้โหโจ๊กเกอร์ ไม่ออกดาบแดงสักเล่ม damage มหาศาลดู damage เราก่อน หุย damage เรา140,000เลย skill play ล้วนๆ ภารกิจดาบแดง4เล่มของผมเนี่ยมาไม่ถึงนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับเป็นไงเกมคอนเทนต์